ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดค่ะ แล้ววันนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าเป็นพระพุทธรูปจีนเนาะ แล้วก็มีเดี๋ยวจะมีอีกนะคะ แล้วนี่ก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็ จะมีเทพยดาหลายองค์เลยนะคะ ที่จะเป็นของทางจีนด้วยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกเลยนะคะ ว่าวัดแห่งนี้เนี่ยมีอิทธิพลของวัฒนธรรมจีนผสมผสานเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะมีศาลเจ้าเล็กๆ ที่เป็นศาลเจ้าจีนอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเห็นเสาฟ้าดิน แล้วก็มีหลวงพ่อโตซำปอกงด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็คือเสาฟ้าดินค่ะ วัดแห่งนี้นะคะก็คือวัดพลับพลาชัยค่ะ ซึ่งบางคนก็จะเขียนว่าพลับพา แล้วก็ชัยชอช้างไม่หันอากาศยอยักษ์นะคะ หรือบางคนก็จะเขียนว่าพลับพลาชัยที่เป็นไม้มลายแล้วก็ชอช้างยอยักษ์ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ เราไม่ได้งงแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าชื่อวัดเนี่ยชื่อพลับพลาชัยแบบใช้ไม่หันอากาศชออะยอชัยนะคะ ส่วนย่านเนี่ยก็เรียกว่าย่านพลับพลาชัย แต่ว่าเป็นชัยที่ใช้ไม้มลายชอช้างแล้วก็ยอยักษ์ค่ะ และนี่นะคะที่เห็นอยู่ก็คือหลวงพ่อโต ซำปอกงองค์จำลองนะคะ ซึ่งมีนามเต็มๆว่า พระพุทธไตรรัตน นายกค่ะ ซึ่งอยู่ด้านข้างของพระอุโบสถนะคะ อันนี้เนี่ยเราได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูหลายๆมุม จะได้เห็น อย่างชัดเจนนะคะ ระหว่างที่ดูภาพนะคะ เราจะเล่าให้ฟังถึงประวัติคร่าวๆ วัดพลับพลาชัย เดิมมีชื่อว่าวัดโคก หรือว่าวัดคอกค่ะ สมัยรัชกาลที่1บริเวณนี้เนี่ยก็คือจะเป็นที่ทำนา แล้วก็จะเอาวัวควายมาเก็บมาผูกไว้ที่แถวนี้ค่ะ ก็เลยเรียกว่าวัดคอกค่ะ ซึ่งคอกก็คือวัวหรือควายนั่นเองนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นด้านข้างของพระอุโบสถนะคะ พระอุโบสถก็มีความสวยงามแล้วก็มีสีสันที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะ วัดนี้นะคะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแหล่งของอร่อยที่เรารู้จักกันดีนะคะ ก็คือเยาวราช ตอนนี้เราพาเพื่อนๆเข้ามาด้านในของพระอุโบสถนะคะ ก็คือจะพบกับพระประธานประดิษฐานอยู่ ซึ่งมีชื่อว่าพระพุทธมงคลค่ะ แล้วก็ยังมีภาพเขียนที่สวยงามด้วยนะคะ สันนิษฐานว่าอาจจะเพิ่งบูรณะตกแต่งได้ไม่นานนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาขอพรกันเรื่องการค้าขาย เติมน้ำมันตะเกียง ชีวิตก็จะโชติช่วงสว่างไสวค่ะ และนี่ก็คือภาพชัดๆของภาพเขียนนะคะ ที่ฝาผนังของพระอุโบสถ วัดเล็กๆแต่ว่ามีอิทธิพลของวัฒนธรรมจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็จะทำให้ มีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงนะคะ สังเกตว่าสีสันจะชัดเจนโดดเด่นมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ